X-Trail ดีไหม จะซื้อ X-Trail ดีหรือเปล่า ข้อดีของ X-Trail คืออะไร วันนี้มาดูกันอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณหลวงจะมาทำคลิปแนะนำจุดขายของ X-Trail นะครับ ในเรื่องที่ 2 กันในเรื่องของตัวเรื่องระบบความปลอดภัยระบบเทคโนโลยีที่ใส่มาให้เนี่ย X-Trail มีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ถ้าสังเกตนะครับในรุ่น Minor Change เนี่ยตัวโลโก้ของ Nissan จะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่มันเป็นโลโก้นูนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นโลโก้นะครับ โดยสาเหตุที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าตัวนี้โลโก้ด้านในจะเป็นฝังเรดาร์ไว้ครับ ซึ่งจะมีระบบเทคโนโลยีอะไรใส่มาให้นั้นนะเดี๋ยวคุณหลวงเข้าไปฟังเล่าให้ฟังกัน จุดขาย X-Trail เรื่องของเทคโนโลยีที่คุณหลวงจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบ ICC หรือย่อมาจาก Intelligent Cruise Control นะครับ โดยปกติแล้ว Cruise Control ทั่วไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับ ในยุคที่ 2 ของการพัฒนา Cruise Control ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการเป็น Adaptive Cruise Control ซึ่งสามารถแปรผันตามความเร็วรถคันหน้าได้นะครับ แต่ว่าเมื่อถ้าเกิดคันหน้าชะลอความเร็วมากจนถึงขั้น ต่ำกว่า 20-30 แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ Cruise Control ในเวอร์ชันที่ 2 เนี่ยเขาก็จะปลดนะครับ ต้องเหยียบคันเร่งเอง มาถึงเทคโนโลยีล่าสุดของ Nissan X-Trail ครับ ในส่วนของตัว Cruise Control เนี่ยสามารถตั้งความเร็วได้แปรผันตามรถคันข้างหน้าได้ จนกระทั่งหยุดนิ่งนะครับ ความหมายคือถ้าเกิดเราตั้งความเร็วไว้ 100 นะครับ เราขับไปเจอรถคันหน้าเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนเลนกรณีเราจะตามคันหน้าอย่างเดียวเลยเนี่ย ถ้าคันหน้าชะลอลดลงเหลือ 80 ความเร็วเราก็จะลดลงด้วยนะครับ และถ้าเกิดคันหน้าชะลอจนกระทั่งหยุดนิ่งนะครับ X-Trail ใหม่ก็จะชะลอจนกระทั่งหยุดนิ่งด้วย ประมาณ 2 วิถ้าเกิดคันหน้าออกตัวไปนะครับ X-Trail ก็จะออกตัวตามเขา โดยจะตามเขาจนกระทั่งความเร็วสูงสุดถึงที่เราตั้งไว้อย่างเช่นตั้งไว้100เนี่ย เราก็จะขับเร็วไปถึงขั้นเต็มที่ก็คือ 100 ตามคันหน้าได้เลยนะครับ ระบบนี้ให้ความสะดวกสบายมากโดยที่เราไม่ต้องคอยมากดยกเลิกตั้งใหม่ยกเลิกตั้งใหม่คือขับตามคันหน้าสมมติถ้าเกิดเราต้องการขับตามคันนี้ เราก็ตามเขาไปได้เลยอย่างเดียวนะครับ คอยขับปรับพวงมาลัยอย่างเดียว control พวงมาลัยอย่างเดียวว่าไปซ้ายไปขวาขับตามคันหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ และสิ่งที่พิเศษขึ้นอีกระดับหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว ตั้งระยะห่างกับคันหน้าได้ด้วย เดี๋ยวขอโฟกัสหน่อยภาพไม่ชัดเลยโอเค ปุ่มนี้ครับ เราสามารถตั้งได้ด้วยว่าจะให้อยู่ห่างกับคันหน้ามากน้อยแค่ไหนจะมีปรับได้ 3 ระดับ ไกลกลางใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเนาะขับเดินทางกันไปขับตามๆกันไปเพื่อนบอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวกันขับตามฉันมาตั้งเลยครับ Cruise Control 100 ขับตามไปอย่างเดียวเลย ปรับพวงมาลัยเดียวไม่ค่อยแตะคันเร่งไม่ต้องแตะเบรกเลยขับอย่างเดียวเลย อันนี้แหละเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ X-Trail ใหม่มีมาให้และก็บอกเลยว่ายี่ห้อที่ขายในบ้านเราเนี่ยยังไม่มีระบบนี้แน่นอน ระบบเทคโนโลยีต่อมานะครับที่นิสสันทำมานานแล้วก็เป็นในเรื่องของตัวกล้อง Around View Monitor นะครับกล้องรอบทิศทางที่ช่วยเพิ่มอำนวยความสะดวกในการขับขี่การจอดนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ในเรื่องของ Minor Change เนี่ยก็จะเพิ่มครับสังเกตสัญลักษณ์มันจะมีสัญลักษณ์ MOD นะครับ Moving Objective Detection ครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวช่วยเตือนผู้ขับขี่ให้ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเรากำลังถอยอยู่เนี่ยมีอะไรเคลื่อนไหวในรอบรัศมีกล้องเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนให้ดังปิ๊บๆนะครับก็จะได้รู้ว่ามีอะไรผ่านเข้ามาในสายตาบ้าง หรือควรจะต้องหยุดก่อนอย่าเพิ่งขยับรถนะครับ ระบบนี้มีเพิ่มมาให้ มาพร้อมกับตัวระบบเตือนการขับคร่อมเลนครับ Lane Departure Warning ในกรณีที่เราขับอยู่บนถนน และอยู่เราเริ่มขับกินเลนนะครับ อาจจะเกิดจากการที่เราหลับในนะครับ มันก็จะมีเสียงเตือนมาให้นะครับ เพิ่มเข้ามาในระบบนี้ เทคโนโลยีต่อมาครับในเรื่องของตัว Blind Spot Warning ครับ เป็นการเตือนจุดอับสายตา เวลาที่เราขับไป เราไม่ได้มองด้านข้าง มีรถออกมา มีรถเขาเรียกอะไรขึ้นมาจากทางด้านหลังเราอะด้านข้างหรือขึ้นมาจากด้านหลังเรานะครับ มันจะมีไฟเตือนที่กระจกก่อน เราจะเห็นด้วยหางตาเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทันสังเกตเราเปิดไฟเลี้ยวขวาทันทีเลยปุ๊บเนี่ยจะมีเสียงเตือนมาให้นะครับ ก็จะเป็นการเตือนอีกระดับหนึ่งก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ระบบเบรกครับช่วยเตือนก่อนการชนนะครับ ในกรณีที่เราขับจี้คันหน้ามากเกินไป คุณลองกดเมนูให้ดูอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีในกรณีที่เราขับรถตามคันหน้าแล้ว เราอาจจะขับจี้เขามากเกินไปนะครับ จะมีเสียงเตือนให้กรณีที่เข้าอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าในกรณีที่เรายังคงไม่รู้หรืออาจจะหลับในไปแล้ว มันจะมีระบบ Emergency Brake ด้วยนะครับ ก็คือเบรกฉุกเฉินให้กรณีที่เราจะชนคันหน้าแล้วนะครับ ก็เป็นอีกเทคโนโลยีที่มีมาให้นะครับ ระบบสุดท้ายที่มีมาให้ใหม่นะครับ ระบบ RCTA Rear Cross Traffic Alert นะครับ เป็นระบบที่มีเรดาร์จับสัญญาณความเคลื่อนไหวจากด้านหลังนะครับ โดยระบบทำงานยังไง ในกรณีที่เราจอดรถเข้าซอง แต่เราเอาด้านหน้าเข้าเนี่ยจังหวะที่เราออกจากซองเราต้องถอยรถออกมาเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นรถที่มาจากทางด้านนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้อง Around View อาจจะช่วยไม่พอในระยะมันเพียงจะใกล้ๆนะครับ ระยะรัศมีของกล้อง เพราะฉะนั้นระบบ RCTA เนี่ยจะเป็นเรดาร์ที่คอยจับความเคลื่อนไหวจากระยะซ้ายและขวาจากท้ายรถเนี่ย 20 เมตรนะครับ ถ้าเกิดมีรถที่กำลังวิ่งมานะครับ จะมีสัญญาณเตือนให้ เพราะฉะนั้นจะทำให้เรารู้ว่ามีรถมาเรายังไม่ควรจะถอยออกมานะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยที่มีเพิ่มมาให้ในส่วนตัว X-Trail Minor Change นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ก็เป็นในเรื่องของตัว Hand Free Auto Lift Gate นะครับเวลาที่เราอยู่ ถือของมาที่รถนะครับเราไม่มีมือในการที่จะ เปิดฝาท้ายเนี่ยเราเพียงเอาเท้าแหย่ไปที่ใต้กันชนนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเติมจากเดิมที่ต้องใช้มือเนี่ยก็จะเป็นระบบความ อำนวยความสะดวกที่เพิ่มมาให้ในรุ่น Minor Change แล้ว และทั้งหมดนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวระบบเทคโนโลยีที่มีเพิ่มมาให้ในส่วนของตัว X-Trail Minor Change นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มในเรื่องของทั้งความปลอดภัยความสุขสบายมาให้นะครับแล้วก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเผื่อแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่น้องญาติท่านที่อยากสนใจซื้อ X-Trail หรือตัวท่านเองที่ยังกำลังพิจารณา X-Trail อยู่ว่ามีข้อดีข้อเด่นตรงไหนนะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่มีมาให้นะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตามกันต่อในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวคุณหลวงก็จะทำคลิปอื่นมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ